สวัสดีค่ะไม่มาเที่ยว park ที่นี่นานแล้วค่ะ พอมาคราวเนี้ย เป็ดเต็มเลยค่ะ เขาไม่กลัวคุณเลยนะคะ ดูดิเขามาเดินรอบๆเราเฉยเลย ดูเยอะมาก ดูนี่ ดูดิ เดินไปเขาก็ไม่กลัวเราเลย ดูดิเขาคุ้นคนมากเลยนะคะ นู่นในน้ำก็มี ดูในน้ำก็มี โอ้โหเขาตั้งแต่พายุมานะโอ้โห เยอะมากเลย ไม่ได้มานานแล้วดูเขาลงน้ำก็มีค่ะ โอ้โหเยอะมากๆเลย เดี๋ยวคราวหลังมาต้องเอาอาหารมาให้เขาแล้ว เต็มหมดเลยบินลงน้ำเลย บินลงน้ำกันเต็มเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่า Foot Bridge นะคะ เราจะไป Foot Bridge Foot Bridge กำลังจะเดินไปที่สะพานนะคะ สะพาน สะพานเดินข้ามไป ข้ามคลองสะพานข้ามคลอง มาตรงสะพานนะคะ เที่ยวตรงสะพานแล้ว นี่ แม่น้ำ
Let's get a photo here, Uncle Harold.
Yeah.
Will you take one of Uncle Harold and I?
You want to take one?
Yeah, will you take one?
Yeah.
This is nice in the background of the